เคยไหมคะ ที่นักเรียนบอกว่ารายวิชาที่เราสอนนั้นมันยาก และอยากจะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้เพิ่มสูงขึ้น ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์กัญตา กุ้ยประเสริฐ ผู้วิจัยหัวข้อเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy วิชาการบัญชีปฏิบัติการภาษาอังกฤษ เรื่อง Accounting Vocabulary ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม ปีการศึกษา 2564 ค่ะ ก่อนอื่นต้องมาบอกถึงความเป็นมาและความสำคัญของการวิจัยครั้งนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากดิฉันได้ทำการสอนวิชาการบัญชีปฏิบัติการภาษาอังกฤษ เรื่อง Accounting Vocabulary ค่ะ ถือว่าเป็นพื้นฐานและหัวใจสำคัญในทุกๆหน่วยการเรียนเลยนะคะ พบว่านักเรียนมีความสับสน เนื่องจากมีคำศัพท์เฉพาะทางบัญชี บวกกับการบันทึกบัญชีที่ค่อนข้างซับซ้อน ถ้านักเรียนเนี่ยไม่มีการทบทวนบทเรียน ฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำ และขาดแรงจูงใจในการเรียนค่ะ เลยเกิดเป็นการวิจัยในครั้งนี้ขึ้น โดยวัตถุประสงค์ของการวิจัยครั้งนี้คือ 1. เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจ ต่อการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy วิชาการบัญชีปฏิบัติการภาษาอังกฤษ เรื่อง Accounting Vocabulary ของนักเรียนระดับ ปวช 2 สาขาวิชาการบัญชีค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยครั้งนี้นะคะ ตัวแปรต้นคือการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy ทำให้เกิดตัวแปรตามค่ะ คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความพึงพอใจในการเรียน วิชาการบัญชีปฏิบัติการภาษาอังกฤษ เรื่อง Accounting Vocabulary ค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่ใช้นะคะ ประชากรคือนักเรียนระดับ ปวช 2 วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมจำนวน 2 ห้องเรียนค่ะ มีทั้งหมด 95 คน โดยมีการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างด้วยวิธีแบบเจาะจง จนได้เป็นกลุ่มตัวอย่างจำนวน 1 ห้องเรียน คือนักเรียน ปวช 2/1 จำนวน 45 คนค่ะ ภาพที่เห็นนะคะ คือเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ค่ะ ประกอบไปด้วย แผนการจัดการเรียนรู้และแบบทดสอบ ตามมาด้วยเกมออนไลน์ Educandy และสุดท้ายคือแบบสอบถามความพึงพอใจค่ะ ภาพที่เห็นนะคะ คือวิธีการดำเนินงานและการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ เริ่มตั้งแต่ 1. ผู้วิจัยมีการประสานงานกับฝ่ายและบุคคลที่เกี่ยวข้อง 2. มีการจัดปฐมนิเทศ นักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง 3. มีการทดสอบก่อนเรียน 4. จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เกมออนไลน์ Educandy 5. ทดสอบหลังเรียน และสุดท้าย 6. ให้นักเรียนทำแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ค่ะ ต่อมานะคะ คือตารางสรุปผลการวิจัยด้านผลสัมฤทธิ์ค่ะ นักเรียนระดับชั้น ปวช 2/1 จำนวน 45 คน จะสังเกตเห็นว่าก่อนเรียนนั้นมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 9.98 คะแนน หลังเรียนมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 23.31 คะแนน สูงขึ้น 13.33 คะแนนค่ะ ทำให้เรารู้ว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่อง Accounting Vocabulary หลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy สูงกว่าก่อนการจัดการเรียนรู้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ค่ะ ต่อมานะคะ คือตารางผลการวิเคราะห์ และผลประเมินความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy ค่ะ ในภาพรวมนะคะ ผู้เรียนมีความพึงพอใจมากที่สุด เฉลี่ยอยู่ในระดับ 4.25 ค่ะ ถ้าสังเกตเป็นรายข้อนะคะ ผู้เรียนเนี่ยมีความพึงพอใจในด้านของการที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความเข้าใจและจดจำคำศัพท์ที่เป็นหลักการบันทึกบัญชีได้ดีขึ้น เฉลี่ยอยู่ที่ 4.42 พึงพอใจมากที่สุดค่ะ สรุปผลการวิจัยในครั้งนี้นะคะ หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy วิชาการบัญชีปฏิบัติการภาษาอังกฤษเรื่อง Accounting Vocabulary นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนเฉลี่ย 13.33 คะแนน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 และนักเรียนมีความพึงพอใจในการเรียนอยู่ในระดับมากที่สุดเฉลี่ย 4.25 ค่ะ แสดงให้เห็นว่าการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy นั้น จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีการพัฒนาการเรียนรู้ที่เพิ่มสูงขึ้น สอดคล้องกับแนวความคิดทฤษฎีของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและทฤษฎีของพิริยพงษ์เตชะสิริยืนยง ที่ว่าเกมนั้นเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ และเป็นประโยชน์ เสริมการเรียนรู้ช่วยพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆ ส่งผลต่อการตอบสนองต่อการเรียนให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะในด้านการพัฒนาต่อยอดงานในหน้าที่ ก็คือ 1. ในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy นั้น ควรเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ คุณครูก็ควรทำหน้าที่เป็นโค้ชในการให้ผู้เรียนเนี่ยได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ติดตามแล้วก็คอยสังเกตพฤติกรรมผู้เรียนค่ะ 2. การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเกมออนไลน์ Educandy นะคะ ผู้สอนเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ง่าย สะดวก สอดแทรกในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ ข้อเสนอแนะเพื่อทำการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ 1. ในกระบวนการในช่วงของการเลือกทีม เลือกคู่ หรือการจัดกิจกรรมนั้นเนี่ยควร ให้คุณครูเนี่ยเป็นคนจับกลุ่มให้นะคะ ไม่ควรให้ผู้เรียนเนี่ยจับกลุ่มหรือเลือกคู่หรือจับกิจกรรมกันเอง เพราะว่าอาจจะไม่ได้ ผลเป็นไปตามเป้านะคะ เพราะว่าผู้เรียนก็จะเลือกเพื่อนที่สนิทกัน ดังนั้น ไม่ทำให้เกิดการคล้าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ แล้วก็ 2 คุณครูก็ควรมีการตั้งรางวัล แล้วก็มีการกระตุ้นผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สามารถนำเกมออนไลน์ Educandy เนี่ย ไปทดสอบใช้กับนักเรียนที่มีระดับสติปัญญาสูง ปานกลาง และต่ำนะคะ แล้วก็สังเกตว่าเหมาะกับนักเรียนที่มีสติปัญญาในระดับใดมากที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันอาจารย์กัญตา กุ้ยประเสริฐ ก็ขอจบการนำเสนอผลงานวิจัยแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ